สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook ก็คลิปนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน เนื่องจากเพื่อความปลอดภัย เราควรจะเปลี่ยนรหัสผ่าน หากว่าเราใช้ Facebook ไปนานๆนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน เพราะว่ารหัสเก่าไม่มีความปลอดภัยแล้ว ทางนี้วิธีการเปลี่ยนนะคะในกรณีนี้ก็คือตอนที่เรายังอยู่ในระบบของ Facebook หรือว่าเรายังล็อกอินอยู่ในบัญชี Facebook อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เข้ามาที่แอป Facebook คลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนนี้เราอยู่ที่หน้าหลัก ให้เพื่อนๆมาที่ขีด3ขีดด้านบน ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เรามาคลิกที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกไปเลยนะคะ ในส่วนนี้ให้เรามาเลือกที่การตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าการตั้งค่าบัญชี ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมา จะเจอในส่วนนี้การรักษาความปลอดภัยแล้วก็มาเลือกแถบนี้นะคะ การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่า การเข้าสู่ระบบเปลี่ยนรหัสผ่าน ควรใช้รหัสผ่านที่รัดกุมซึ่งไม่ซ้ำกับรหัสผ่านที่คุณใช้ที่อื่น ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าเปลี่ยนรหัสผ่าน ระบบจะให้เรากรอกรหัสผ่านปัจจุบัน รหัสผ่านใหม่ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านใหม่อีกครั้งนะคะ ตรงนี้ก็ให้เรามาใส่รหัสผ่านปัจจุบันที่เราใช้อยู่ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสผ่านปัจจุบันให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็ทำตามที่ระบบเขาแจ้งมาได้เลยนะคะ ส่วนในคลิปนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านในกรณีที่เราจำรหัสผ่านปัจจุบันได้นะคะก็มากรอกที่รหัสผ่านปัจจุบันตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งค่ะ เมื่อใส่ครบแล้วก็ให้เรามาที่อัปเดตรหัสผ่านตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้ระบบเขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าต้องการตรวจทานอุปกรณ์อื่นๆ หรือไม่หรือว่ายังคงอยู่ในระบบ อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเรามาติ๊กตัวนี้ค่ะ เขาจะเช็คให้ว่าเรามีการล็อกอินหรือว่าเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ตัวนี้จากเครื่องไหนมั่ง แต่ถ้าเรายังต้องการที่จะให้บัญชีตัวนี้อยู่ในระบบ คือไม่ต้องเช็คอะค่ะ ว่าเรามีการล็อกอินกับบัญชีตัวไหนก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ เดี๋ยวปุ้ยจะมาเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ดำเนินการต่อ บัญชีตัวนี้ปุ้ยมีการเข้าสู่ระบบแค่ตัวมือถือที่ใช้ถ่ายทำตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เขาก็จะเลือกให้ตัวนี้ตัวเดียว แต่ถ้ามีเครื่องอื่นที่เราล็อกอินด้วย เช่นพวกแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กระบบเขาก็จะโชว์ให้เราตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราก็มาเลือกที่ออกจากระบบทุกอุปกรณ์ตรงนี้ได้นะคะ เรามาติ๊กตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ระบบก็จะบอกว่าการดำเนินการนี้จะนำคุณออกจากระบบ Facebook จากอุปกรณ์ทุกเครื่องที่เข้าสู่ระบบในขณะนี้ เราก็เลือกที่ออกจากระบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าอื่นๆค่ะ เพื่อนๆจะตั้งก็ได้หรือว่าไม่ตั้งก็ได้ เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ระบบจะส่งเมลมาแจ้งให้เรานะคะว่า เรามีการเปลี่ยน รหัสผ่าน Facebook ไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ รายละเอียดต่างๆตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ